คุณค่ะ
มาถึงคุณสมหมายบ้างมีปัญหาภูมิแพ้กับข้อเข่าอันไหนรุนแรงกว่าครับ
ภูมิแพ้ค่ะ
คือที่ผมถามเนี่ยปกติคนที่ดูรายการของเราหรือคนที่มา เจออาจารย์พิเชษฐ์เองหรือปรึกษาอาจารย์นภัยเองก็จะถามว่าอาการอะไรรุนแรงอยากจะหายอะไรก่อนถูกไหมฮะ
ค่ะ
มีภูมิแพ้
อาการค่ะภูมิแพ้จะเป็นตั้งแต่เล็กมาเลยค่ะ เป็นตั้งแต่เล็กๆมาเลยค่ะจะเป็น
แพ้อะไรฮะ
แพ้อากาศแพ้ฝุ่นอะไรค่ะ อย่าง อากาศถ้าอากาศเย็นเนี้ยก็จะเป็นหวัดเป็นหวัดตลอดจะเจ็บคอแล้วก็
อืม
ไอ้คัดจมูกอ่ะ เจ็บคอมีเสมหะข้างในอ่ะมีเสมหะเยอะมากค่ะแล้วก็ไอ้
ครับ
อย่างโดนฝุ่นมีเจอฝุ่นอะไรเงี้ยก็จะเจ็บคอแล้วก็มีเสมหะตลอดเลยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ไอ้พอ อายุมากขึ้นเหมือนอาการมันรุนแรงขึ้นนะคะแบบว่า
อ่าอ่า
กินบุหรี่อะไรเงี้ยเขาดูดอยู่ไกลๆเนี้ยเราก็ได้กิน
ก็จะอ่อนไหวง่ายง่ายขึ้น
จ้า แล้วก็ไอ้ ควันธูปเนี่ย จะเหม็นแสบจมูกเลยอะค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ไอ้ควันรถก็เหมือนกันควันรถนี่ แบบได้กลิ่นเหมือนเป็นคนไม่มีแรงอะ
อ๋อ
ไอ้
พอเจอพวกที่เราแพ้เข้าไปเราก็จะรู้สึกเพลียหมดแรงเลย
จ้า ค่ะ ค่ะเพลียไม่มีแรงแน่นจมูกขึ้นมาเลยอะค่ะ
อืม อาจารย์ครับเดี๋ยวผมถามนิดนึงอายุมีส่วนอย่างที่คุณสมหมายบอกไหมฮะว่าพออายุมากขึ้นความรุนแรงหรือว่าความอ่อนไหวต่อไอ้สิ่งที่เราแพ้เนี่ยมันจะง่ายขึ้น
เป็นไปได้ถ้าร่างกายของเราไม่แข็งแรงพอ
อืม
เพราะว่าบางคนถ้าเป็นแต่เด็กเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ถ้าออกกำลังกายเป็นประจำอยู่ในอากาศที่ดีกินอาหารที่ดีบางทีมันก็หายไปได้นะคะภูมิแพ้แต่ว่าถ้าเราต้องทำงานหนักมีความเครียด
อืมอืม
ร่างกายไม่สมบูรณ์ไม่มีการออกกำลังกายหรือว่าทานอาหารตามที่เขาวางขาย
ครับ เออ
ทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันก็มีโอกาสที่จะรุนแรงขึ้นได้เพิ่มได้
อืมอืมอ่าเสร็จแล้วตอนนั้นก็ใช้ชีวิตลำบากแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ยา
อย่างสมมติว่าอยู่ที่แอร์เนี่ยก็จะแสบจมูกแสบมากเลยอะค่ะแล้วก็หนักๆก็คือมันจะแน่นจมูกแบบแน่นตลอดเลยจะสั่งน้ำมูกมันก็ไม่ออกมันเหมือนมันหยดออกมาเองเลยอะค่ะ
ครับ อืม อ่าฮะ อืม
ไอ กินยาแบบ ลดน้ำมูกหรือว่ายาภูมิแพ้ที่หมอให้มามันก็ไม่หายอะค่ะ
อืม
แบบหลังๆคือไม่หายแต่ก่อนน่ะที่เคยทานมันก็รู้สึกโล่งขึ้นดีขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
พอเป็นก็ทานก็หาย
ค่ะ
แต่พอหลังๆมา
พอหลังๆเนี่ยเริ่มไม่หายอาการแน่น
กินทีกี่เม็ดฮะที่หลังๆหลังสุด
ก็ก่อนนอนบางทีก็เม็ดหนึ่งบางทีก็2 เม็ดอะไรเงี้ยค่ะพวก
อืมอืม
ยาลดน้ำมูกแล้วก็ภูมิแพ้อะไรเงี้ย
ถือเป็นปริมาณปกตินะอาจารย์ อืมอืม
ค่ะ อย่างไอ ล่าสุดอ่ะ ก็คือแบบ ปวดโพรงจมูกตามเบ้าตาเนี่ยปวดไปหมดเลยแล้วตามไหล่ก็จะตึงตึงแล้วก็ปวด
อ๋อฮะ
มึนหัว
อืม
เช้าตื่นขึ้นมาอากาศเย็นๆหน่อยนี้ก็จะมึนหัวแบบเหมือนคนนอนไม่หลับไม่เต็มอิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อืม อืม
มึนงงอ่ะปวดหัวอยู่ตลอด
ครับ
พอสายๆหน่อยมันก็จะรู้สึกดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่า
ฟื้นตัวช้า
ก็ค่ะ
อือฮะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันหายก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ
คือเท่าที่ฟังดูเนี่ยมีแนวโน้มจะเป็นไซนัสอักเสบต่อเนื่องใช่ไหมฮะอาจารย์
ค่ะคือถ้าปวดโพรงจมูกแล้วไปออกที่เบ้าตานี่ส่วนใหญ่ก็
ปวด
คือหมายความว่าภูมิแพ้รุนแรงมากโอกาส
อืม
ค่ะ
ที่จะเป็นไซนัสก็มีแต่นี่ยังไม่ถึงขั้นใช่ไหมฮะ ยังไม่ถึงขั้นไซนัสเพราะว่ายังไม่มีน้ำมูกเขียวๆหรือปวด
หมอบอกเป็นยังฮะ
ก็ไปตรวจหนูก็เห็นมันปวดมากก็ไปตรวจที่หมอหมอเขาก็ ไอตัดเนื้อเยื่อข้างในไปตรวจ กลัวกลัวเป็นมะเร็งมากกว่าใจตัวเองก็เลยไปตรวจเขาก็คุณหมอเขาก็บอกว่าไม่ได้เป็นเขาก็บอกว่าเป็นภูมิแพ้อะไรเงี้ย
อืม ครับ อ๋อแค่ภูมิแพ้แต่รักษาไม่หาย
ค่ะ ค่ะ
กินยาไปตลอด
ค่ะ อย่างสมมุติว่าเราออกกำลังกายวันไหนที่ออกกำลังกายจมูกมันก็จะโล่งขึ้นแต่ถ้าช่วงที่ไม่ออกกำลังกายมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อ้าวจริงๆก็ควรออกกำลังกายเป็นประจำนะฮะ
ค่ะ
<laughs> อ่ะเสร็จแล้วข้อเข่านี้มันมาเมื่อไหร่ฮะ
ข้อเข่านี่เมื่อ5 ปีที่แล้วอะค่ะไอ้ก็คือ ไม่ทันรถรับส่งโรงงานนะคะโรงงานห่างจากบ้านประมาณ5-6
อืม
โลแล้วก็อาศัยมอไซค์เขาไปอะไรเงี้ยเพื่อนเพื่อนที่ทำงานเขารับไปแล้วรถไปล้ม
ครับ
ล้มแล้วก็เข่ากระแทกเนี่ยข้างซ้ายอะค่ะ
อืม อืม
ไอช่วงที่กระแทกก็มันก็ไม่เจ็บอะไรมากก็มัน รู้สึกมาเจ็บที่หลังอะรู้สึก มันขัดแล้วก็ปวดข้างในอะค่ะ
ครับ
ตอนก่อนนอนตื่นมาเนี่ยเช้าน่ะ เหยียบพื้นเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเหมือนเราจะเดินไม่ได้เลยเนี่ยข้างซ้ายจ้ะแล้วก็
ข้างซ้าย ข้างที่กระแทก
ค่ะข้างที่กระแทก
ซึ่งไม่ได้ไปหาหมอ
ไม่ได้ไปหาหมอเพราะว่ามันไม่มีแผลไม่มีอะไรเลย
อ๋อนี่แหละคนไทย
แล้วก็สภาพการทำงานของเรามันก็คือมันไม่ค่อยได้นั่งเดินตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดินเดินทำงาน
อืม อืม
แล้วก็บางทีก็ปีนร้อยลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ค่อยได้นั่ง
อืม เอาสุดท้ายยังไงถึงไปหาหมอ มีไหมฮะมีไปหาไหม
ก็มันทนไม่ไหวก็ไปหาหมอหมอเขาก็ให้ยาไอ้ พวกไอ้คลายเส้นแล้วก็คลายกล้ามเนื้อมาแล้วก็ยาทามามันก็ไม่หายอยู่ดีอะค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ พอมาทานบีมอ่ะก็รู้สึกดีขึ้นค่ะ
หมอบอกไหมฮะตอนที่เจ็บหัวเข่าว่าเป็นอะไร
เขาไปเอ็กซเรย์ดูเขาก็บอกว่าข้อเข่ายังไม่
ไม่เสื่อม
ยังไม่เสื่อมยังไม่อะไรอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้พูดว่าอะไรก็ให้ยามาค่ะ
อืม อาจจะมีแค่ อักเสบ
ค่ะ
จากการกระแทกใช่ไหมฮะเอออือฮะอาจารย์ครับจากกรณีอย่างของคุณสมหมายเองเนี่ยภูมิแพ้ก็มีข้อเข่าอันนี้น่าจะยังไม่เสื่อมอย่างที่คุณหมอสันวินิจฉัยมา
ค่ะ
คือถ้าเขาเอ็กซเรย์ดูแล้วแล้วบอกว่าไม่เสื่อมมันก็ยังไม่เสื่อม
ครับ อืมอืมฮึแต่พอวันหนึ่งมาทานบิม
นะคะ
ค่ะ
เพราะอะไรฮะ
ก็ทานบีมจะทานกระปุกสีเขียวอ่ะก่อนคือรักษาภูมิแพ้ก่อนเช้าเม็ด
อยากหายภูมิแพ้
ค่ะเช้าเม็ดเย็นเม็ดแล้วก็
อืม
ทานประมาณเดือนหนึ่งก็มียังมีอาการแบบเหมือนอยู่ในห้องแอร์เราก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลย
เช้าเม็ดเย็นเม็ดเออ
ค่ะ ก็เลยมาฟังบรรยายดรพิเชษฐ์เขาบรรยายอะค่ะ เขาบรรยายก็เขาบอกว่าการันตีได้เลยว่าคนที่เป็นภูมิแพ้ถ้าทานบีมแล้วประมาณเดือนหนึ่งคุณไม่หายคุณไปหาหมอได้เลยอะไรเงี้ยพอได้ฟังก็ไปทานเพิ่มขึ้น
อือฮะ
ไปทานเพิ่มขึ้นก็รู้สึกดีขึ้นเลยอะค่ะคือแบบว่า
เพิ่มเป็น
ค่ะ
เพิ่มจากวันละสองเม็ดเป็น
วันละเม็ด เช้าเม็ดเย็นเม็ดก็เพิ่มเป็น2 เม็ดเช้า 2 เม็ดเย็น2
เช้าสองเม็ด
เม็ด
อ่าฮะ
แต่คือเราจะมีระเบียบวินัยกับตัวเองมากขึ้นก็คือว่าแต่ก่อนคือเราทานเนี่ยครึ่งชั่วโมงหรืออะไรเราก็ทานอาหารอะไรเงี้ยทานก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงแล้วก็
อืม
เราก็ทานของเล่นอะไรไปด้วยอะไรเงี้ยคือไม่เคร่งครัดต่อการรับประทานของเรา แล้วเราก็เลยรู้สึกอยากจะให้มันหายจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยเคร่งครัดขึ้นก็คือทานบีมลงไปแล้วเนี่ย
อืม
ก่อนอาหาร1 ชั่วโมงก็คือเราจะไม่ทานอะไรเลยพยายามแบบว่า
อ๋อ
อดให้ได้อะไรเงี้ยก็เลยเออรู้สึกดีขึ้นเดี๋ยวนี้คือไม่เป็นหวัดเลยค่ะโดนละอองฝนหรือว่าแต่ก่อนเนี่ย
อืม
ไอ ทำความสะอาดบ้านเนี่ยจะแน่นจมูกแล้วก็มีเสมหะเจ็บคอขึ้นมาเลยเดี๋ยวนี้ก็ทำความสะอาดบ้านก็ไม่เป็นอะไรค่ะไม่รู้สึกเจ็บคอไม่อะไรอ่ะ
อืมอืม ครับ อืมอาจารย์ครับ
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
จากกรณีภูมิแพ้ของคุณสมหมายเนี่ยผมว่าเด็กๆ
ครับเด็กๆแต่ว่าของคุณสมหมายนี่อาการค่อนข้างจะแรง
<laughs> เด็กๆแต่รุนแรงก็คือมีแนวโน้มที่จะเป็นไซนัส
ครับ มันก็ไอ้เช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอน1เม็ดอาจจะไม่พอ
ค่ะ
นะ
อืม
อาจจะต้องเป็น2ก็กรณีเพิ่มเป็น2ก็โอเคขึ้นมาแล้วนอกจากนี้แล้วผมคิดว่ามันอาจจะมีการติดเชื้ออยู่บ้างนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้า 1เม็ดเช้า1เม็ดเย็นมันไม่จัดการกับเชื้อหรอกนะ
ค่ะ
ไม่
ค่ะ
เม็ดเลือดขาวสร้างไม่พอที่ไปจัดการกับมัน
พอ
ค่ะ
ถ้า2เม็ดแล้วก็ชัวร์นะชัวร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชัดๆ
เพราะส่วนมากที่ไปหาหมอเขาก็จะให้ยาแก้อักเสบเขาก็บอกว่า เออกลัวการติดเชื้อให้ยาฆ่าไอ้แบบให้ฆ่าเชื้ออะไรเงี้ยค่ะ
ครับครับ
อืม
เพราะนั้นก็คงจะมีการติดเชื้ออะไรเล็กน้อยๆอยู่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนไอ้ mucous membrane คือเยื่อบุ เยื่อจมูกเนี่ยมันคงจะแดงไปหมดแหละ
ค่ะ
ถ้ามีนิดๆหน่อยๆมันก็จะระคายเคืองฝุ่นก็ระคายเคือง
อืม
อากาศเปลี่ยนก็ระคายเคืองไม่ต้องพูดถึงเชื้อ
ค่ะ
ปุ๊บแปะติดเลย
อ่
อ๋อ
นะครับ
า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ความไวต่อสิ่งเร้าเนี่ยมันมีมากมายเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องใช้เยอะหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การที่ใช้4เม็ด ต่อวัน
ค่ะ
มันก็ไปเพิ่มตัวที่ไปกด TH2 นะ
อืม
อืม
ก็คือไปเพิ่ม T regulator 2 เท่า
ครับ อ่าฮะ
เพิ่ม TH1 อีก2เท่า
ครับ
ทั้งคู่ก็ไปกด TH2 เพราะนั้นอาการแพ้ภูมิตัวเองก็หาย
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้จาก4เม็ดตรงนั้นมีการสร้าง
อืม
TH17 ขึ้นมาด้วย 5 เท่าในเวลา
อืม
15 วัน เพราะฉะนั้น TH1 ก็ดี TH17 ก็ดีเมื่อมันเพิ่มขึ้นมาแล้ว มันจะไปจัดการกับเชื้อที่อยู่ในโพรงจมูกของเราด้วย
ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นกรณีที่คนที่เป็นไซนัสนะครับ ถ้าหากกิน 4 เม็ดเนี่ย1อาทิตย์ 2 อาทิตย์ไม่หาย เดาไปได้เลยว่ามีไซนัสอักเสบ
อ๋อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เพิ่มเป็น 6 เม็ดเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
ไอ้อย่างนั้นสัก1อาทิตย์ 2 อาทิตย์เนี่ยก็จะหายนะครับ
ค่ะ
ก็คืออาการรุนแรงมากเท่าไหร่เราก็ต้องใช้ความปริมาณนะครับ ถึงแม้ของเราบอกว่าเราไม่ใช่ยาก็ตามนะฮะแต่การสร้างภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันในร่างกายมันก็ขึ้นอยู่กับสัดส่วนของสิ่งที่เรากินเข้าไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เรากินเข้าไปมากเราก็สร้างได้เร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สร้างให้ผลสมดุลได้เร็วขึ้น กินน้อย มันก็สร้างน้อยนะ
ต้องใช้เวลานาน
ถ้ากินเม็ดหนึ่งอีกสัก3 เดือนมันกว่าจะหายเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
จะไปงกทำไมเนาะ
คือ
ค่ะ
จะ
มินิมัมอ่ะ
มินิมัม
ขั้นต่ำก็คือควรจะ
ถ้าปกติถ้าคนแพ้อากาศทั่วๆไปเช้า1เม็ดก่อนนอน1เม็ด ทุกรายภายในผมอาทิตย์หนึ่งอะ
อืม
ถ้าอาทิตย์หนึ่งไม่หายแสดงว่ามัน
ปริมาณไม่พอ
ไม่พอละแสดงว่ามัน
ก็เพิ่มเป็นสอง
ค่ะ
รุนแรงละ
ค่ะ
2 ครับ
สอง เช้าสองก่อนนอนสองแต่
ครับ 2-3
ค่ะ
ถ้าเกิดยังไม่ดีขึ้นอีก
อาทิตย์ แสดงว่ามันมีเชื้ออยู่
อ่ะเร่งขึ้นไปเลย
นะทายเลยว่าอยู่ในไซนัส
อ่า
6เม็ดเลย
สามสาม
อืม
2 2 2
อืม เอาสองสองสองอ่า
ครับ ครับสัก 2-3 อาทิตย์
ส่วนข้อเข่าก็ดีขึ้นใช่ไหมฮะคุณสมัย
ดีขึ้นค่ะ คือไอ้ทานแบบนี้แล้วก็ ประมาณเดือนกว่าๆแล้วก็เลยมาทานกระปุกสี
ชมพู
ชมพู
ชมพูก่อนนอนแล้วก็สีเขียวตอนเช้าค่ะ
อือฮึ คือแสดงว่าสีเขียวเนี่ยไปช่วยเรื่องภูมิแพ้หาย
เก่งมาก
ค่ะ
ก็เลยเกิดความมั่นใจ
ค่ะมั่นใจขึ้นจ้ะ
ว่าไอ้สีชมพูเนี่ย มันจะช่วยเรื่องข้อเข่าได้ด้วย
ค่ะ
สีฟ้าช่วยเรื่องเบาหวานได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเริ่มศรัทธา
ค่ะมั่นใจขึ้นค่ะ
เออ
ใช้
ก็เลยทานกระปุกสีชมพูก่อนนอน2 เม็ดแล้วก็เช้าก็กระปุกสีเขียว2 เม็ด
อืม
ค่ะ
อืม
ก็รับประทานมาเรื่อยอะค่ะ ถ้าหมดกระปุกสีชมพูกระปุกหนึ่งแล้วก็คือทานน้อยลงเพราะว่ามันหายหมดแล้วอะค่ะมันดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นแล้วอะค่ะ
อืม โอ้โหเป๊ะเลยนะเนี่ย
หมอคนไหนแนะนำ
<laughs> คุณใครแนะนำมาเนี่ย
คุณลาตรีค่ะเพื่อน
อ๋อคุณราตรีนะฮะ
อ๋อคุณอาตรีนะครับเก่งมากเก่งมากครับ
นะฮะ ครับซึ่งทุกวันนี้ภูมิแพ้ก็ไม่กลัวละ
ไม่กลัวค่ะโดนละอองฝนโดนอะไรก็ไม่เคยเป็นหวัดตั้งแต่ทานมาค่ะ
ก็คือก็ต้องบิมต่อเนื่องด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับ
คือมันแสดงว่าอะไรคุณต้น ไอ้ที่บรรยายไปเนี่ยมีคนฟังแล้วเขาก็จ
เอาแน่นอน
วาง
เออ
ำฟังแล้วจำแล้วเอาไปใช้ดี
ใช่ อ่าฮะ
ค่ะ
มากเลยดีใจมากเลยอย่างนี้ผมบรรยายไม่เหนื่อยเลย
ครับ
ค่ะ
<laughs> เอาละครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากครับ